อ่า
ท่านนี่มองการเมืองปัจจุบันนี่เป็นยังไงบ้างคะ
การเมืองปัจจุบันเนี่ยมันถอยหลังนะครับผมว่าถอยหลังเอ่อต้องก็ต้องเรียนว่าเมื่อแต่ก่อนๆช่วงก่อนมานะผมว่าการเมืองไทยกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปอีกระบบหนึ่งซึ่งมีความเติบโตทางด้านประชาธิปไตยที่มัน
ค่ะ ถอยหลังนะคะโอ้
มันดีอะฮะ
อ่า
แต่ตอนนี้กลับมาถอยหลังแล้ว
อ่า
นะ
ถอยหลังลงคลองแล้วนะคะใช่ค่ะ
อ่าอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
อยากเรียนนี้ว่า เวลาเอ่อการที่ทำงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าจะให้มันเติบโต เราก็ต้องให้ทั้งอำนาจรัฐไม่ใช่หน้าที่เดียวอำนาจเขาด้วย ต้องเชื่อใจกันด้วย
ค่ะ
วันนี้ <coughs> ถ้าท่านมีเป็นครอบครัวใหญ่ <coughs> เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นหัวหน้าครอบครัวก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณลูกไปทำงานนะพอลูกไปทำงานแล้วก็อยู่ๆดีๆลูกทำงานไม่ถูกใจเออเลิกเลิกเข้าไปยุ่งเองอย่างนี้แล้วลูกเมื่อไหร่จะโต
ใช่
มันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดปล่อยไอ้ลูกคนนั้นไปทำงานผมเชื่อว่าไอ้ลูกคนนั้นทำไม่ดีเดี๋ยวพอมันหมดเทอมนะฮะไอ้พี่น้องมันโหวตกันเองไม่เอาละเฮียเฮียเฮียลงมานะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมไปเองหรือดูไปเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าคนเราอ่ะสิ่งที่เรียนรู้ที่ดีที่สุดเรียนรู้จากชีวิตและประสบการณ์
ใช่
เรียนรู้จากความจริง
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าใครเก่งผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลไหนเก่งกว่ากันแต่ผมบอกว่าปล่อยเมื่อถึงเวลาเอ่อเราต้องมีกติกา มีต้องเคารพกติกาและเกม
ค่ะ
วันนี้แพ้ต้องยอมรับความพ่ายแพ้วันนี้ผมผมคราวที่ผ่านมาผมไม่ได้รับการเลือกตั้งผมยอมรับขอบคุณทุกเสียงที่ให้ผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าผมยัง ยังไม่สามารถผมอาจจะมีความสามารถก็ได้แต่ผมไม่มีความสามารถในการที่จะบอกชาวหินว่าผมสามารถจริงๆนะ
ค่ะ
ดังนั้นผมก็ไม่เป็นไรผมก็คงจะต้องใช้โอกาสเวลาที่จะทำให้เขาเชื่อใจผมมากกว่านี้เช่นการ <coughs> วันนี้ใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่าเอาให้ให้ ถ้าวันนี้อยากจะให้การเมืองไทยเติบโต เติบโตไม่พออยากจะให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น ต้องมีการเลือกตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
จำเป็นต้องมีนะครับ
ค่ะอันนี้จำเป็นสำคัญเลยนะคะ
แล้วท่านท่านคิดว่าจะได้เลือกไหมเนี่ยเลือกตั้งเลยค่ะ ในเมื่อกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาออกมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เขากำลังร่างๆอะไรคิดว่าผ่านไหมคะเนี่ย
อืม อืม ผมว่านะต่อให้ยกตัวอย่างนะว่า
ค่ะ
ในคณะเอ่อคณะกรรมการที่จะร่าง
ค่ะ
ร่างกฎหมายนะ
อ่าสนช
เอางี้ดีกว่าสนชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต่อเอาพวกไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เอาพวกพวกเดียวกันเองแล้วกันเอาพูดง่ายนะ
ค่ะ
เอาผมไม่พูดถึงกลุ่มไหนนะครับจะเอาเอาพวกพี่น้องเขาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับของใครก็ได้ที่อยากจะได้
ค่ะ
เอาเข้าไปร่างก็ทะเลาะกัน
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะการร่างตรงนี้เท่าที่เราได้ดูได้สดับกันกันฟังกันเห็นกันมองเนี่ย มันไม่มีความชอบธรรม
ค่ะ
พอไม่มีความชอบธรรมมันก็แน่นอนแหละเดี๋ยวก็ทะเลาะพอไม่ชอบธรรมมันก็รู้สึกว่าไบแอด เอาฉันอยากได้อย่างนี้ ฉันคนนั้นอยากได้อย่างนั้น เรื่องของกฎหมายเนี่ย เขาลืมไปว่าสิ่งที่เขาทำทำเพื่อประชาชนส่วนใหญ่ ไม่ใช่กลุ่มไหนแต่ถ้าเกิดเอาคนที่เป็นกลุ่มที่มันอยู่ในกลุ่มเขาเอง แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า คนแต่ละคนเนี่ย คิด คิดแต่ว่า คนที่เข้าไปเนี่ยไม่มีความจิตใจที่กว้างขวางเพียงพอก็คือไม่มีความเป็นธรรม
ค่ะ
มันก็ย่อมจะดึงเข้าหาความรู้สึกตัวเองแล้วถ้าคุณร่างกฎหมายโดยใช้ความรู้สึกของตัวเองทะเลาะกันตลอดเวลา
ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคิดจะทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยรับรองได้ถึงแม้จะผิดพลาดเล็กน้อยคนทั้งหลายก็ให้อภัยเพราะว่า
ก็